มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พีทแฟนของแก้มบุ๋มทายาทโรงพยาบาลดัง เผยโมเมนต์วันสำคัญ เปิดภาพพ่อแม่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรก หลังจากนักธุรกิจหนุ่มทายาทรุ่นที่สองของอาณาจักร เชน ฮอสพิทอล เครือในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อย่างพีท กันตพร ทำเซอร์ไพรส์ขอนักแสดงสาวอย่างแก้มบุ๋มปรียาดาแต่งงาน ท่ามกลาง ครอบครัวเพื่อนๆ แล้วก็คนรอบข้าง ต่างร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ คนต่างจับตามองว่างานวิวาห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ไม่ต้องรอแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดพีทเองได้โพสต์ภาพครอบครัวของทั้งคู่นะคะ ที่ได้เจอกันครั้งแรกพร้อมแคปชั่นว่าอีกหนึ่งวันสำคัญของเราทั้งคู่ครับ วันนี้เป็นวันที่ผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายมาพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก ทำความรู้จักและวางแผนเรื่องของการแต่งงานกันนะครับ ตื่นเต้นนะ บอกเลยครับ เป็นภาพแห่งความสุขสุดๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและมีความสุข เพื่อนดาราแล้วก็แฟนๆต่างคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองคน ยังไงก็ร่วมยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ พีทแฟนของแก้มบุ๋มทายาทโรงพยาบาลดังเผยโมเมนต์วันสำคัญ เปิดภาพพ่อแม่ของทั้งคู่เจอกันครั้งแรก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ